คุณ Stamp สวัสดีค่ะ
น้องชายฮะ
นี่ ค่ะ
สักครู่เป็นข่าวบันเทิงที่ต้องเบลอภาพอ่ะ
คนคนนี้เขาบอกว่าเมื่อวานไปงานเดียวกันไม่ใช่เหรอคะ
ใช่ครับผมกลับบ้านมาเสียดายมากไม่เห็น
<laughs> ไม่เจอกันไม่เจอกันไม่ได้
ไม่เจอกันครับ
Stamp ขาหายดีแล้วเหรอ
ทัก
ผมก็สามารถเดินได้เป็นปกติแล้วครับตอนนี้
เฮ้ยทำไม แต่ว่า
เมื่อกี้ยังใส่เฝือกอ่อนอยู่ใช่ไหม
ใช่เมื่อกี้ยังใส่อยู่
อ๋อใช่ครับใช่ครับ
แล้วที่ถอดออกมากลัวไม่หล่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะไม่ให้เกียรติรายการเรื่องเล่าเช้านี้
ไม่ใส่ได้เต็มที่
เอาเอามาใส่ดิ
เออใส่ได้เต็มที่
จะหายหรือยังใกล้หรือยังคะ
จะ ได้ครับแค่ใส่ไว้จริงๆตอนเล่นคอนเสิร์ตก็จะถอดออกได้ครับ
อ๋อแต่
ไม่แล้วตกลงมันเป็นอะไรเกิดอะไรขึ้น
ก็เป็นกระดูกเข่าแตกนิดหน่อยครับ
เป็นเพราะ
เป็นเพราะว่าตกลงมาจากที่สูงแล้วก็เข่ากระแทกกับพื้นครับ
ขึ้นคอนเสิร์ตว่ากันเถอะ
ใช่ครับ
แล้วโดดอีท่าไหน
ผมจะเล่าเรื่องเป็นฉากๆนะครับ
เออ เดี๋ยวเล่าไว้ก่อนเลยเดี๋ยวไปแต่งเพลง ไปแต่งเพลงตกตกเททีเนี่ย
ได้ครับได้ครับ
เพลงตกเวที
ผมจะใช้เวลาตรงนี้เล็กน้อยนะครับ
เออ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 
คืองานนั้นว่าผมขึ้นมาจากไฮดรอลิก
ค่ะ
คือสังเกตสมัยก่อนดูคอนเสิร์ตพี่เบิร์ดขึ้นไฮดรอลิก
เออ อ่า
ไฮดรอ
มาแล้วก็
ใช่ใช่ใช่
ลิกขึ้นมาอย่างหล่อเลยอืม
สวัสดีครับอะไรเงี้ยครับเราก็ชอบแบบนั้นมากแล้วขึ้น
เออเออ
ค่ะ
เลอเออ
มาปุ๊บแล้วก็ออกเล่นดนตรีเสร็จละ เสร็จแล้วเขาก็ปิดไฟ
อ่า
ด้วย common sense ของผมเนี่ย เราขึ้นมาทางไหนเราควรจะไปทางนั้น
เออ
ผมก็กะว่าเมื่อเราเดินลงไปที่เดิมเนี่ยมันจะไฮดรอลิกเราลงไป
อ่า
เออ
แต่ว่าเขาได้เอาลงไปแล้ว
อ่ะค่ะ
เขาเอาลงไปรับคนต่อไปแล้วครับ
ค่ะ
ผมก็เลยก้าวเท้าลงไปใน
ไม่มีไฮดรอลิกลอยอยู่แล้ว
ก้าวเท้าลงไปในความมืดมิด
แล้วก็ลงไปเลย
แล้วก็ลงไป แล้วก็หล่นลงไปครับ
เออ
สูงไหม
ประมาณเมตรสี่สิบเมตรสามสิบได้ครับ
เข่าลงเหรอ
ก็สูง
เข่าลงครับด้วยด้วยความที่เราไม่รู้ว่า
โอ้ยตายแล้ว
มันไม่มีพื้น
คือไม่รู้อะไรเลยเพราะมันมืด
อืมลงไปเต็มเต็มอ่ะ
เราก็เลยเหยียบเต็มแรงกะเท่เลยครับ
แวบเข้าไป
ใช่ครับแล้วก็ลืมตามาเจอศิลปินคนที่กำลังจะขึ้นต่อไปคือพี่กบทรงสิทธิ์
มองลงมา
ผมว่าแตมเป็นไงบ้างแล้วเพลงก็ขึ้น
เป็นไร
ก่อนเราเจอกัน ปาฏิหาริย์ไม่มีจริงครับ
ปฏิหาริย์
ปาฏิหาริย์ไม่มี
ปาฏิหาริย์ไม่มีจริง
ไม่
ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้น
ใช่ครับ
นะฮะวันนั้นเจ็บหรือว่าอาย
ทั้งสองอย่างดีกว่าครับทั้งทั้งเจ็บและอาย
ทั้งเจ็บและอายแล้วยังไปขึ้นเวทีเข้าเฝือกอย่างนี้ทัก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 เนี้ย
ใช่
ใช่
ขึ้น
ตกอีก
ครับใช่ครับ
ถึงขาเลย
ทีเหรอ
ตอนนั้นก็เดินไม่ถนัดครับพี่สรยุทธ์ก็เลยมีมีการพลัดล้มบ้าง
คือล้มหงายหลังอย่าง
ก็ยังก็ยัง
ใช่
นี้ใช่ไหม
ไปเนาะ
ครับเพราะว่าเดินไม่ถนัด ไปละไปละอย่างเงี้ย
ไม่ไม่แล้วคุณเล่นดนตรีเล่นคอนเสิร์ตร้องเพลงคุณไม่สามารถที่จะอยู่นิ่งๆได้เหรอเบนซ์
ขา
เราต้องสนุกกับมันครับ
ใช่ไหมเรา
ใช่ครับ
เราสนุกเราก็กระโดดกระโดด
แต่ตอนนี้ผมผมขยับได้แล้วครับ
เนี่ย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 ด้วยความเป็นห่วง
นี่ไง อย่าพึ่งนะเดี๋ยวเดี๋ยว
ผมสามารถงอเข่าได้แล้วครับ
มี
เบนซ์
เขาเขารอดูคอนเสิร์ตอยู่นะคะอย่าเพิ่งซนนะคะเดี๋ยวจะไม่ได้ไปเล่น
ใช่ครับ
เป็นห่วงเหลือเกิน
งอเข่าแล้วครับ
Stamp วันนี้มีอัลบั้ม
ใช่ครับเพิ่งออกไปเมื่อวันเมื่อวานเมื่อวานเลยครับ
จริงๆออกหลายรอบแล้วนะเพลงอะแต่ว่าเป็นเล็กๆเล็กๆเป็นมินิมินิแต่อัลบั้มนี้เป็นไงคะ
ใช่ครับใช่ครับ ก็ทำสิบเอ็ดเพลงเลยออกทีเดียวเลยปุ้งให้ดาวน์โหลดให้ซื้อกันไปเลย
เพลงใหม่หมด
เพลงใหม่หมดเลย
โอ้ชื่อว่า
ชื่ออัลบั้มว่า Sci-Fi ครับ
ทำไมอ่ะ
Sci-Fi
เป็นคำถามที่ดี
<laughs> ทำไมตั้งชื่อนี้ไม่เห็นเกี่ยวเลย <laughs>
ไม่มันไม่มีภาพของความที่ผมจะนึกถึงเลยว่า Stamp กับ Sci-Fi มันจะมาอะไรยังไง
นี่ครับก็เลยต้องตั้งชื่อนี้เพราะว่าเราอยากจะทำลายกรอบตัวเองทั้งหมด
อืม
ว่าเราเคยแต่งเพลงมาแล้วสามอัลบั้มแล้วก็อยากจะเออชุดนี้อยากจะตั้งกฎให้ตัวเองว่าไม่มีกฎทำอะไรก็ได้แต่งยัง
อืม
เราจะฟังรู้เรื่องเหรอ
ไงก็ได้
ดูดูแต่ละเพลงนะ
นี่
ชื่อเพลงสัตว์ประหลาด
อ่า
ลักกระโดดกำแพง ให้ตายสิพับพา นักเลงคีย์บอร์ดเพศตรงข้าม
อืม
แต่ละเพลงหนูว่ามันไหมพี่
ก็ยังดีมีเพศตรงข้ามไม่มีเพลงเพศเดียวกัน
ว้าย
<laughs>
นะ
ว้าย
อันนี้เพลงใหม่แต่ว่าประเพณีของรายการ
ครับผม ครับผม
Stamp ร้องเพลงมากี่กี่เพลงทั้งหมด
จำได้ไหมคะ
มีสามอัลบั้มเล็กๆครับสาม
สาม
ค่ะ
มินิอัลบั้มครับ
แล้วเพลง วันนี้ต้องประมวลเรียกความรู้สึกท่านผู้ชมซะก่อน
ได้ครับ
แล้วเดี๋ยวจะจะได้มาฟังเพลงเพศเดียวกันใช่ไหม
ไม่รู้ เตรียมอะไรมา
เพศตรงข้ามใช่ไหมฮะ
ไม่ตรงข้าม
ครับผม
อ้าวเชิญครับ
เชิญค่ะ
อย่าขยับเยอะนะน้อง
ได้ครับพี่โอเค
มันคงเป็นความรักที่ทำให้ตัวฉันยังยืนอยู่ตรงนี้มันคงเป็นความรักที่ทำให้ใจฉันไม่ยอมหยุดเสียทีแม้ว่าเหมือนไม่มีโอกาสและแม้ว่าฉันต้องพลาดไปกี่สักทีแต่ว่าความรักก็ยังคอยฉันทำแบบนี้ที่จะให้เธอจนกว่าเธอจะรับบอกรักเธอจนกว่าเธอนั้นจะยอมเธอคือความสุขของฉันถ้าเธอไม่รับมันให้ฉันเริ่มต้นอีกกี่ครั้งก็พร้อมหากสุดท้ายเธอไม่เปลี่ยนใจไม่เป็นไรใจฉันก็ไม่ยอมจะรอให้ฉันหยุดหัวใจคงต้องรอให้โลกหยุดหมุนไปก่อนโอ้ผู้ชายดีๆผู้ชายดีๆมีแฟนหมดแล้วคุณจะรออะไรผู้ชายรวยๆลูกคนรวยๆก็มีคนสวยแย่งชิงมากมายผู้หญิงที่รูปงดงามอย่างคุณน่ะแต่โสดแบบนั้นมันน่าเสียดายลองคบแค่ผู้ชายกลางกลางขอผมเป็นผู้ชายกลางกลางชายกลางของคุณได้ไหมได้แต่ฝากความคิดของฉันเอาไว้เพื่อวันไหนเธอผ่านมาเห็นทิศเดียวกันนี้เธอจะนึกขึ้นได้ว่าเคยมีคนหนึ่งยืนข้างเธออยู่ตรงนี เสมอตลอดมาให้เธอสัมผัสความคิดที่ฉันทิ้งไว้อาจไม่เห็นได้ด้วยตาฉันจะฝากเอาไว้อยู่ในพื้นดินและท้องฟ้ามันเป็นความคิดที่กระซิบว่า กล้องไหนครับกล้องไหนครับ ฉันยังรักเธอ Thank you ขอบคุณครับ
นี่
เหมือนไม่เป็นอะไรเลยขาเขอ
ใช่
ผมบอกแล้วว่าไม่ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรสามารถ
เพราะเสียงยังดีเหมือนเดิม ขาเจ็บไม่เป็นผลกระทบกับเสียงเลยใช่ไหมฮะ
ไม่เป็นไรครับ
แตะได้ใช่ไหม
แต่ได้ครับพี่เป็นเป็น
พี่ตบเบาๆได้ไหม
ว้ายอย่าเลยค่ะพี่คะ
ถ้า มี
ไม่เอาไม่เอา
จะ
นี่
เดี๋ยวเป็น
ทำให้หาย
ก็ยัง
อะไรมา
ได้ครับ
ยังมีคอนเสิร์ตที่ต้องไปเล่นอีก
ผมขอ โอ้โหรู้สึกถึงพลังนะครับ
<laughs>
อ่ะท่านผู้ชมฮะโทรศัพท์มาห้าท่านจะให้รูปเข่าแสตมป์
อุ้ย มีมีซีดีเปล่าคะ
อัลบั้มชุดใหม่ก็คือ Stamp Sci-Fi
แต้มไซไฟ
นี
ใช่ครับพี่
่
นี่ฮะ อัลบั้มนี้ดูท่าคือตอนถ่ายปกเนี่ยเป็นลางอยู่แล้วนะฮะว่ามันล้มแน่
ถ้าแบบว่า
นี่เห็นไหมฮะ
นะ
ใช่ครับ
ตอนถ่ายปกเนี่ยนะเบนซ์เป็นยังไง
อ่า คะ
ได้ข่าวไปซุ่มมาจากญี่ปุ่น
ใช่อัลบั้มนี้
ไปไปแต่งเพลงนะครับ
อืม
จริงๆก็
อ่ะของพี่คืนมา
จริง <laughs> จริงๆก็คือไปเที่ยวนั่นแหละครับแล้วก็ไปหาแรงบันดาลใจ
ค่ะ แต่ไปนานเลยนะ
ไปจริงๆก็ไปไปกลับๆครับไปเที่ยวไปเที่ยว
อืม ไปเที่ยวแล้วก็ได้
อ๋อ
ไปนั่งแต่งเพลงตามร้านกาแฟอะไรอย่างเงี้ยครับ
อัลบั้ม
อ่ะ
อ๋อ ตามร้านกาแฟก็เลยได้เพลงเพศตรงข้ามมา
ชื่อเพลง หรือยังไง
หรือเปล่าคะหรือ
<laughs> ก็ได้หลายๆเพลงครับแบบไม่มีเพลงเจ้าหญิงน้ำแข็งไว้ได้ตอนหิมะตกอะไรอย่างนี้ครับ
โอ้เห็นไหมมีแรงบันดาลใจแล้วไอ้ไอ้พับผ่าสีพับผ่าอะไรนี่
อืม พระผานี่แต่งแถวคลองเตยเนี่ยครับ
ไม่มาแต่งแถวนี้จริงๆมานั่งรอพี่อยู่กันก่อน
<laughs> อ๋อเหรอคะ ก็เลยแต่งเพลงนี้
เป็นไงครับ
ลงไปปุ๊บเห็นวงไปช้าให้ตายสิพระผ่า
อ๋อเหรอ รอนานแล้วไม่ลง
<laughs>
รอนานไม่ใช่
มาสักที
เออ
ไม่ใช่เป็นเพลงรัก
ใช่ครับใช่ครับ
เป็นเพลงรักเพราะฉะนั้นนี่คือความภูมิใจของอัลบั้มชุดใหม่ล่าสุดของเรา
ครับผม
จะโชว์ไหม
โชว์ครับ
วันนี้พี่มีแฟนคลับตัวยงของเรา
อืม
ครับผม
มาเปิดตัวเป็นผู้หญิงที่สวยมาก
สวยที่สุดในประเทศไทยในขณะนี้เลยค่ะ ต้องพูดอย่างนี้
สวยกว่าคุณเบนซ์เนี่ยครับเนี่ย
สวยกว่าเยอะเลย
พร้อมหรือยัง
พร้อมครับ
เข่าเข่าพร้อม
ถ้ามีผู้หญิงสวยเข่าผมหายทันที
โอเคใช่ครับ
เชิญค่ะ
ได้แต่ฝากความคิดของฉันเอาไว้เพื่อวันไหนเธอผ่านมาเห็นที่เดียวกันนี้เธอจะนึกขึ้นได้ว่าเคยมีคนหนึ่งเคียงข้างเธอ อยู่ตรงนี้เสมอตลอดมาให้เธอสัมผัสความคิดที่ฉันทิ้งไว้อาจไม่เห็น ได้ด้วยตาฉันจะฝากเอาไว้อยู่ในพื้นดินและท้องฟ้า คงเป็นความคิดที่กระซิบว่า ฉันยังรักเธอ ขอบคุณค่ะ
โอ้ยแฟนคลับ
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ย Stamp น่าจะร้องไห้นะเกีย
ทำไมอะ
เข้าไปยืนเมย่าเข้าไปยืนใกล้ๆ
ปลื้มปลื้ม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห
Stamp น่าจะร้องไห้อะ
ปลื้มใจครับ
ปลื้มใจ
ปลื้มใจมีคนสวยชอบเพลงของเรา
นี่
พูดจริงใช่ไหม
เป็นแฟนคลับ
ใช่ค่ะ ชอบพี่เขามากเลย
คือกำลังจะบอกว่าจะมีคอนเสิร์ต Stamp ที่สุราษฎร์
ใช่ครับ
สี่กรกฎาคมนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
วันศุกร์นี้นะครับ
วันศุกร์นี้แล้วจะต่อด้วยหัดใหญ่
ใช่ครับ ใช่ครับ
เชียงใหม่แล้วก็อุดร
แล้วก็อุดรใช่ครับ
ดอน
บังเอิญมาก
ครับ
เมย่านี่คนที่ไหน
คนสุราษฎร์ค่ะ
ว้าว
นี่ บ้านน้องพอดีเลย
คอนเสิร์ตของ Stamp เล่นที่ไหน
สุราษฎร์ครับ
เซ็นทรัลพลาซาสุราษฎร์ค่ะ
สถานที่
เซ็นทรัลครับ
เซ็นทรัล
ปากสันสแตมปากสัน
ตื่นเต้นครับตื่นเต้น
นะฮะ
<coughs> เซ็นทรัลพลาซ่า
ก็เอาเป็นว่า Stamp จะไปก่อนหนึ่งวันเพื่อแจกลายเซ็นให้กับคนที่มีบัตรนะฮะสุราษฎร์เนี่ยวันพฤหัสที่สามกรกฎาคมห้าโมงเย็น
วันที่สาม
ใช่ครับ
นะฮะ
ซึ่งน้องเมย่าเนี่ย จะอยู่กรุงเทพ
เขามา คือช่องสามเราไม่ให้เขาไปแน่นอน
อ๋อเหรอครับ
มีงานเยอะแยะใช
เขาต้องเก็บตัว
อ๋อเหรอครับ
่
ก่อนจะไปที่มิสเวิลด์
ลอนดอนใช่ค่ะ
อ๋อครับไปให้พี่หน่อยได้ไหมเหรอ
นะฮะ แล้ววันนี้เป็นโอกาสดีมากเลยเบนซ์
เชิญได้ค่ะ
ไปให้พี่หน่อยนะ
ค่ะ
เป็นสัญลักษณ์ของดาราผิวแทนที่เป็นตำนาน
สวยปะล่ะ happy นะ
เจอกับนางงามผิวแทน
happy เห็นไหมล่ะ
อ๋อครับ
นี่ฮะท่านผู้ชมฮะแปลว่าผิวแทนก็สวยได้
สวยได้ครับ
สวยค่ะ
นะครับอ่ะ
นะ
น้องเมย่าออกมาก่อนเดี๋ยวเขาจะไม่มีสมาธิในการร้องเพลง
เราจะต้อง เราจะต้องไปสู้
อ๋ออ๋อเอาแค่นี้เลยครับ
<laughs>
เอาเอายืนอยู่ข้างเขา
ให้อยู่อะให้อยู่ให้อยู่เป็นกำลังใจ
แล้วผมจะดูว่าเขาจะร้องยังไง
ไม่ไม่ผมผมอยากจะให้น้องเมย่าช่วยเชิญชวนคนสุราษฎร์เป็นภาษาใต้ครับ
ได้ค่ะ ค่ะ ก็ยังไงก็ขอเชิญพี่น้องชาวสุราษฎร์นะคะเอ่อมาเป็นกำลังใจให้พี Stamp ค่ะที่เซ็นทรัลพลาซ่าสุราษฎร์ธานีค่ะวันที่สี่กรกฎาคมนี้นะคะพี Stamp ก็
เอ้ยสาม
หอบเพลงเพราะๆไปฝากชาวสุราษฎร์อย่างมากมายเลยค่ะยังไงก็มาเป็นกำลังใจให้พี
สามหรือสี่กันแน่
Stamp ด้วยนะคะ
นี
อ่า
เอ๊
่น่ารัก
ขอบคุณครับ
เดี๋ยววันนั้นเดี๋ยวผมจะให้เมย่า เขาเรียกอะไรนะคุยทางโทรศัพท์อะ
โฟนอินโฟน
อะไรนะ FaceTime
Phone in phone
อินครับ
Phone in phone อ๋อ
in ค่ะ
FaceTime ใช่ไหม
อ๋อ
FaceTime
เฟซไทม์
FaceTime
FaceTime
เห็นหน้า
ไปที่สแตม
อ๋อครับ
อืม
ไปที่เวทีคอนเสิร์ตสุราษฎร์เมย่าได้ไหม
ร้องสดร้องสด ได้ค่ะยินดีค่ะ
โอ้โหขอบคุณมากเลยครับผมขอพี่ด้วยได้ไหมฮะ
นะฮะ เชิญเพลงของคุณแหละถ้าจะให้เมย่าอยู่ตรงนี้คุณไม่รู้สึกอะไรก็เชิญเลยฮะ
อ๋อน้องเมย่าไปนั่งเลยครับ
อ๋อค่ะ
เดี๋ยวผมจะล้มทับ อ่ะ ขอเล่นอีกอ๋อเช็คเช็คอ๋อขอขอขอเล่นสักเพลงครับมา
เอาอีกแล้วสินะ เราอีกแล้วสินะ ไปรักตัวเขาชอบตัวเขาแต่เขามองเราเป็นแค่ขยะ แล้วมันตลกมา พอใครสักคนเข้ามา มารักแต่เราชอบแต่เราเรานั้นไม่ชอบเขาวะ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 รับบทเป็นผู้กระทำสลับกับบทโดนทำร้ายเพียงแค่ฉันเฝ้ารอแต่คนที่ใช่ไม่เคยตั้งใจให้ใครต้องมาเจ็บช้ำ ความยุติธรรมมันอยู่ตรงไหน ฉันชอบใครเขาก็ไม่ชอบฉันพอเขามาชอบเราเราก็ไม่ชอบเขาเหมือนกันความรักมันประหลาดไม่ค่อยมีโอกาสเกิดขึ้นพร้อมกัน โอ้ สักที เรื่องมันก็เป็นเสียอย่างนี้ ภาสิปโทปฏิโทสิภพาภาสิปโทโทสิภพาภาสิปโทปฏิโทสิภพาภาสิปโทปฏิโทสิภพาภาสิปโทปฏิโทสิภพาภาสิปโทโทสิภพาภาสิปโทโทสิภพาภาสิปโทปฏิโทสิภพาอปัจชโยอปฏิเทเทนาอปัจชยาอปฏิเทเทคืออปัจชโยอปฏิกึกึกึอปัจชโยอปฏิเทเทนาอปัจชโยอปฏิเทเทนาอปัจชยาอปฏิเทเทคืออปัจชโยอปฏิกึกึกึ ให้ตายสิพับพา ความยุติธรรมมันอยู่ตรงไหน ฉันชอบใครเขาก็ไม่ชอบฉันพอเขามาชอบเราเราก็ไม่ชอบเขาเหมือนกันความรักมันประหลาดไม่ค่อยมีโอกาสเกิดขึ้นพร้อมกันไม่ว่ากี่ทีที่ฉันรักใครก็มักจะโดนทำร้ายพอเขาทุ่มเทแทบตายฉันนั้นไม่อยากจะได้มันความรักเหมือนที่บอกมันเข้าเข้าออกออกคนไม่พร้อมกัน โอ้ สักที ไม่ค่อยมีโอกาสเกิดขึ้นพร้อมกันกับตัวเธอและตัวฉันอปัจจโยอปติเทเทนะอปัจจยาอปติเทเทคืออปัจจโยอปัจจเกิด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 สักที
เหมือนขามันเจ็บ
เมย่าเป็นไงน้อง
สุดยอดค่ะ
ฮะ พูดจากใจสิ
โอ้ยตื่นเต้นมากเลย
ฮะ เอาไปยืนอยู่ข้างเขาไป
เชิญครับเชิญครับ
เอ อ
ระวังล้มนะครับ ล้มแล้วเจ็บเจ็บนานเลยนะครับ
นั่นแหละครับท่านผู้ชมฮะ Stamp นี่ก็น้องชายซึ่งถือว่าอยู่ในวงการเพลงมายาวนานแต่ว่าแจ้งเกิดแบบมหาชนก็ตอน
The Voice นะ
เป็นอะไรนะ
เป็นโค้ชครับ
เป็น
เป็นโค้ช
เป็นโค้ชครับ
โค้ช
ใช่ไหม
ใช่ค่ะใน The Voice
ส่วนเมย่าปีนี้เป็นปีที่เราภาคภูมิใจเพราะเป็นนางงามผิวแทนคนแรกในรอบ ยี่สิบแปด ปี
ว้าว
ค่ะ
ที่ช่องสามจัดมิสไทยแลนด์เวิลด์มา
ค่ะ
ชอบไหม
เยี่ยมเลยครับ
แฟนไม่มาเหรอ
เอา
ดูอยู่บ้านดูอยู่ที่บ้าน
เอา
ปกติมาด้วยกันนะ
วันนี้ตื่นเช้าไปหน่อย
ฮะ
ผมของตกเลยนะครับ
เขาชอบคุณมากจริงๆผมแอบกระซิบถาม
อ๋อจริงครับ ขอบคุณมากเลยครับ
เขาบอกเขาฟังมานานมาก
แล้วก็ตอนที่ดู
อืม
The Voice ก็ไม่ได้เชียร์ผู้เข้าประกวดค่ะเชียร์พี่ Stamp
โอ้โห
เห็นไหม
อะไรเนี่ย
นี่ก็เป็นแฟนจริงๆ เป็นแฟนตัวจริง
ดูวิธีการตอบที่จะไปตอบคำถามในเวที Miss World
ฉลาดไหมล่ะ
เป็นการตอบแบบเอาใจซึ่งมันไม่จำเป็นขนาดนั้น
อ่า
เขาตอบจริง ๆ ก็ดีแล้วพี่นะ
อ่ะ ท่านผู้ชมฮะมีบัตรไปดูคอนเสิร์ตที่สุราษฎร์แล้วก็ที่หาดใหญ่ผมจะเก็บเอาไว้ให้ท่านผู้ชม
หาดใหญ่ค่ะ
อืม
พรุ่งนี้ผมจะแจกให้ในช่วงต้นของรายการ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
เดี๋ยวช่วงท้ายตื่นเต้นจนเกินไปวันนี้ขอบคุณมากทั้งสองท่าน
ขอบคุณมาก
และอย่าลืมเมย่าพร้อมใช่ไหม
ได้ค่ะเต็มที่ค่ะ
วันพฤหัสเนี่ย Stamp จะไปแจกลายเซ็น
อ่
ครับผม
ตอนเย็น
า ค่ะ
คอนเสิร์ตจะเป็นวันศุกร์
ใช่ครับ
เมย่าถ้าพร้อมคุณพร้อมให้เขาเข้าไหม
มาได้เสมอ
ไม่เขาไม่ไปเขาแค่
อ้าว
FaceTime
จะไปตามก็เฉย
ได้ครับมาเลย ผมจะตอบโต้ยังไงผมไม่ใช่นางงาม
ๆไปไม่ถูก ไปไม่ถูก
พูดกับเขาแบบนุ่มนวลแบบผู้ชายอบอุ่น
อ๋อครับ ผมพูดกับพี่อยู่เมื่อกี้
พูดกับเขาสิพูดกับเขาพูดกับพี่ดุดันได้
ไปถามมาได้เลยนะจ๊ะ
โอ้เอา และวันนี้นะครับหนึ่งกรกฎาคม
ครับผม
เป็นวันครบรอบเก้าปีของครอบครัวข่าวด้วย
ค่ะ
เมื่อเก้าปีก่อนนะครับหนึ่งกรกฎาคมเนี่ยเรามีครอบครัวข่าวเกิดขึ้นในรายการเรื่องเด่นเย็นนี้
ค่ะ
วันนี้ครบรอบเก้าปี
ครับผม
อืม
วันพรุ่งนี้ก็เข้าสู่ปีที่สิบ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ติดตามมีรายการพิเศษทางเรื่องเด่นเย็นนี้ด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านนะครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณมาก
ขอบพระคุณค่ะ
มากค่ะขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
มากค่ะ
ค่ะขอบคุณพี่ๆด้วยค่ะ
มากตกลงให้ไปจริงๆเอาจริงๆใช่ไหม
มาเลยครับมาเลย
เมย่าไปไหมไม่ต้องไม่ต้องฝืนใจ
เต็มที่ค่ะ ยินดีมากเลยค่ะ
อ่ะ ขอบคุณมาก สวัสดีครับ
ขอบคุณพี่ๆด้วยค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ะ
โอมจงเงยขึ้นมาเงยขึ้นมาเงยขึ้นมาเออเงยขึ้นมามองตาฉันสักหน่อยโอ้เพราะฉันเฝ้าคอยกลัวหลุดลอยภาระน้อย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 รักที่เกิดขึ้นมันต้องมองตาไม่ใช่มองจอ